สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการจับตาประเทศไทยนะคะ อยู่กับคุณสำราญรอดเพชรและดิฉันหมิวอุบลรัตน์นะคะ สวัสดีค่ะพี่สำราญ
สวัสดีครับน้องหมิว
วันที่สองสำหรับการมาออกอากาศในช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าประเด็นการเมืองช่วงนี้มันร้อนจริงๆ
อย่างร้อนไม่ขาดสายนะฮะ
ก็ถ้าหากว่าไม่มีอะไรผิดพลาดในวันพรุ่งนี้ สาม กรกฎาคม คุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคมนาคม ก็จะนำครม.ชุดใหม่เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณ
ก็ยัง
แต่ที่หลายคนจับจ้องคือการปรับครม.รอบนี้เนี่ยมันมีเก้าอี้หนึ่งที่ว่างที่เมื่อวานเราคุยกันไงรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ
แต่ปัญหาไทยกัมพูชามันก็ยังร้อนอยู่มันเหมาะหรือเปล่าเนี่ย
คือตามข่าวเราก็รายงานไปแล้วว่าแนวโน้มน่าจะเป็นใครนะว่าการกลาโหมคนใหม่ถ้าเป็นคนนั้นเนี่ยต้องรออีกสองเดือนค่อน
อืม ค่ะ แล้ว
มันจะไหวหรือไม่
การรอมันจะแก้ปัญหาชายแดนได้หรือไม่
อ่า
วันนี้เราจะคุยกับแขกรับเชิญของเรานะคะ ต้อนรับพลโทภรดรพัฒนถาบุตร ท่านเป็นอดีตเลขาธิการสมชนะคะ หรือว่าเสแมว ตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเสแมวคะ
สวัสดีครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับสำราญครับ สวัสดีครับน้องหมิวพี่แมวเสือแมวครับด้วยความยินดีเชิญครับผมครับ
ครับก่อนจะไปเรื่องความมั่นคงขอนิดหนึ่งก่อนภาพรวมที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาเมื่อวานนี้แล้วก็ให้นายกหยุดทำหน้าที่นะฮะแล้วหลายฝ่ายก็คาดหมายว่าอนาคตนายกก็คงจะลำบากตรงนี้นี่ในบริบทของความมั่นคงทางการเมืองเป็นไงครับเสแมว
ครับ ความมั่นคงทางการเมืองก็มีความชัดเจนครับเมื่อวานที่การให้หยุดปฏิบัติหน้าที่
ค่ะ
ของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยครับที่ว่าเจ็ดสองแต่จริงๆแล้วถ้าดูลงไปลึกในรายละเอียดสองท่านนั่นน่ะจริงๆก็เห็นด้วย
ค่ะ
อืม
เพียงแต่ว่ายังให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในส่วนของการต่างประเทศ
ครับ
ความมั่นคงแล้วก็การคลังแต่นัยยะจริงๆก็คือหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม
สิ่งบอกเหตุแบบนี้เท่ากับเบ็ดเสร็จเก้าท่านแนวโน้มที่จะเกิดการวินิจฉัยนะครับก็เชื่อว่าจะจบลงด้วยท่านนายกจะต้องพ้นจากการดำรงตำแหน่งซึ่งตรงนี้ครับจะส่งผลกระทบกระเทือนในทางการเมืองคือเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่แน่นอนใช่ครับผมครับ
เสแมวคิดว่าต่อให้คุณแพทองธารจะชี้แจงเข้ามาเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนมุมมองที่หลายคนคาดการณ์ได้ใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเพราะว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันถือว่าเป็นเหตุที่ร้ายแรงนะครับเพราะมันส่งผลกระทบต่อตัวท่านตัวท่านนายกเองตัวตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยแล้วก็เกียรติภูมิของกองทัพนะครับแล้วก็ของประเทศชาติคือมันกระทบเกียรติภูมิตำแหน่งนายกรัฐมนตรีกระทบ
ค่ะ
ครับ
เกียรติภูมิกองทัพไทยกระทบเกียรติภูมิประเทศชาติฉะนั้นข้อยุติต้องจบลงด้วยการมีปัญหาทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงแล้วก็ต้องพ้นออกจากตำแหน่งและเชื่อมั่นนะครับ
อืม ครับ
การวินิจฉัยเรื่องนี้จะไม่ยาวนานนะครับอย่าไปคิดว่าสองเดือนสามเดือนไม่ใช่แล้วครับจะอยู่ประมาณในกรอบที่หนึ่งเดือนนั่นแหละครับผมใช่ครับผมครับ
อ๋อ หนึ่งเดือนเศษๆอย่างเก่งนะประมาณนั้นดังนั้นนี่
ใช่ครับถูกต้องครับ
อาจจะมีคำกล่าวที่ว่าตอนนี้ game over แล้วมันก็จะดูอาจจะกว้างไกลไปหน่อยแต่ว่ามันก็มีความใกล้เคียงความเป็นจริงใช่ไหมเสแมว
ใช่เลยครับเพราะว่าตัวท่านนายกก็มีโอกาสมีอันเป็นไปท่านผู้นำจิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยท่านทักษิณนะครับสองคดีที่กำลังเคลื่อนตัวอยู่เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นชั้นสิบสี่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องม
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสอง ก็จะมีการไต่สวนกระบวนท่าทั้งหมดเนี่ยจบภายในเดือนกรกฎาคมแล้วก็ผลวินิจฉัยก็จะออกไปเดือนสิงหานั่นแหละครับเป็นความล่อแหลมแล้วก็แนวโน้มน่าจะเป็นลบมากกว่าจะเป็นบวกต่อตัวท่านทักษิณใช่ครับผมครับ
ค่ะ เอ๊ะเสแมวคะถ้าเรามองข้ามช็อตสมมุติถ้าเป็นอย่างที่เสแมวคาดการณ์คือคิดว่าสุดท้ายแล้วคุณแพทองธารน่าจะไม่รอดจากปมศาลรัฐธรรมนูญแต่อย่าลืมนะมันมีทั้งคนไปร้องกกต.ไปร้องปปช.ไปแจ้งความในมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าด้วย
ครับ
คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันจะเป็นสารตั้งต้นไปสู่พวกคดีอาญาด้วยหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ครับมันไม่พวกคดีอาญาก็คดีอาญาไอ้ทางเรื่องคดีการเมืองคดีการเมืองฉะนั้นพอโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเนี่ยนะครับก็สามารถไปสัมพันธ์กับคดีอาญาได้แต่จริงๆแล้วมันแยกส่วนกันครับส่วนที่ถูกดำเนินคดีอาญาไปแต่ปปชหรือกกตหรือทางที่มีคนไปร้องตำรวจโดยตรงมันแยกส่วนกันอยู่ฉะนั้นเนี่ยอาการจะหนักนะครับท่านนายกโดนเรื่องทั้งการเมืองและก็โดนทั้งเรื่องคดีอาญาใช่ครับผมครับ
ครับ มีบางฝ่ายก็แนะนำว่าท่านนายกอุ๊งอิ๊งนี่น่าจะคิดใหม่ แล้วก็ตัดสินใจเสียสละลาออกเพื่อรักษาความบอบช้ำคือยังไม่โดนตัดสิทธิ์คือพอลาออกปั๊บนี่ ศาลรัฐธรรมนูญก็หยุดการวินิจฉัยถูกไหมเสแมว
อ่าใช่ครับในเรื่องของทางการเมืองปั๊บศาลรัฐธรรมนูญก็หยุดวินิจฉัยประเด็นนี้ไปแต่ประเด็นอาญามันไม่ได้หยุดนะครับเอาละมันก็เดินไปตามครรลองของกระบวนการมันใช่ครับผมครับ
ใช่ แต่อย่างน้อย อาญาก็หลายปีดังนั้นนี่
อ่ามันยังมีขั้นตอนใช่ครับผมครับ
ยังมีขั้นตอนทีนี้นี่ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญไม่วินิจฉัยคือไม่มีการตัดสินเพราะเราลาออกเนี่ยนะ ก็จะเซฟเอาไว้ได้ไม่เหมือนคุณเศรษฐาโดนนี่เป็นกรรมการบริษัทยังไม่ได้เลย
อ่านั่นแหละครับ นั่นแหละครับคุณเศรษฐาคาดการผิดไงครับก็นึกว่าเฮ้ย
เออ
น่ายังนึกว่าผู้นำจิต วิญญาณยังมีอิทธิฤทธิ์ยังนึกว่ารัฐพันลึกก็คงน่าจะปล่อยให้โอกาสแต่สุดท้ายคือการคาดการผิดใช่ครับผมครับ
เสแมวคิดว่า
ดังนั้นควรจะลาออกใช่ไหม
คุณแพทองธารถ้าลาออกมันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ
จะดีกว่าใช่ไหมครับ
อันเนี้ยอย่างน้อยเรื่องทางการเมืองคดีทางการเมืองทำให้ตัวเองปลอดภัยขึ้นใช่ครับผมครับ
เออ
อ๋อมันก็ไม่เดินไปสู่การพิจารณาของศาล
อืม ใช่ใช่คือจะ save ทางการเมืองเอาไว้ก่อนบอบช้ำน้อยเพราะถ้าเดินหน้าต่อไปเกิดศาลบอกว่าหลุดจากตำแหน่งเนี่ยนะโอ้โห
นั่นแหละครับ โอ้มันถูกตัดสิทธิ์เลยนะครับหลุดจากตำแหน่งไม่ว่าแถมตัดสิทธิ์เป็นสิบปีอีกนะว่าว่าใช่ครับหรือตลอดชีวิตเราก็ยังไม่รู้ว่าจะจบลงแบบไหนใช่ครับผมครับ
โดนตัดสิทธิ์เลยอ่ะ ใช่ ใช่
เสแมวแต่ว่าทิศทางนะตอนนี้นอกจากคุณแพทองธารอาจจะไม่ลาออกแล้วเนี่ยในทางตรงกันข้ามท่านยังควบในตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมด้วยนะคะ
ครับ
อืม
ตรงเนี้ยเชื่อว่าดีไม่ดีกำลังจะมีมือดีเนี่ย
ไปร้องอีก
มายืนเล่นงานในตำแหน่ง รัฐมนตรีวัฒนธรรมอีกเนี่ยผมยังเสียวๆนะเชื่อว่าดีไม่ดีวันสองวันเนี่ยมีมือดีมายื่นกันอีกใช่ครับผมครับ
ในมุมเสแมวคิดว่าคุณแพทองธารยังควบตำแหน่งรัฐมนตรีวัฒนธรรมได้ไหมคะ
คือในหลักทางกฎหมายยังมีช่องว่างที่ควบอยู่ได้ครับแต่ถ้ามีคนมาร้องซ้ำในกรณีจริยธรรมตรงนี้ครับก็จะเป็นปัญหาแล้วก็มีโอกาสต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่รัฐมนตรีวัฒนธรรมไปอีกใช่ครับผมครับ
โอ้โหเสียววาบเลยนะ
ครับเอาละทีนี้มาที่ครม.
นะ ปรับเปลี่ยนเที่ยวนี้นี่ขอโฟกัสไปที่เก้าอี้ว่าการกลาโหมว่างเว้นเอาไว้
ครับ ครับ ครับ
กลาโหมก็จะมีรัฐมนตรีช่วยบิ๊กเล็กรักษาการทำหน้าที่อยู่คนเดียว
ครับ
ตรงนี้นี่เชิงการข่าวนี่เพราะอะไรครับทำไมไม่ตั้งครับ
ครับ ตรงนี้ครับในเชิงการข่าวแต่ ก่อนที่จะไปเชิงการข่าวเนี่ยถ้าโดยหลักการและในสถานการณ์สภาวะแวดล้อมแบบนี้
อ่า
ที่ประเทศเผชิญภัยคุกคามนะครับในมิติเรื่องความมั่นคงทั้งประเทศเพื่อนบ้านและก็กับในภูมิภาคต่างๆเนี่ยอันนี้ถือเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลเลยนะครับอย่างแรงที่ไม่ตั้งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเหมือนที่เรากำลังเผชิญกับประเทศเพื่อนบ้านกัมพูชาอย่างเนี้ย ถ้าไม่มีรัฐมนตรีกลาโหมตัวจริงเนี่ยการขับเคลื่อนน้ำหนักนะครับลีลาการตอบโต้นะฮะการลุกการรับต่างๆเนี่ยโอ้มันจะเสียหายมากอันนี้ถือว่าเป็นความผิดพลาดของรัฐบาลไม่ทราบว่าเมาหมัดจนเสียการทรงตัวไปหรือเปล่าแต่ในขณะเดียวกันก็มีเหตุปัจจัยที่สำราญพูดเอ๊ะหรือมันมีอะไรลึกๆอยู่อันเนี้ยมันก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าจริงๆแล้วตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมันควรจะเป็นของพูดง่ายๆของผู้ที่มีสืบทอดอำนาจและพึงประสงค์อยากจะได้ตำแหน่งนี้
ครับ ครับ
แต่เนื่องจากทางการเมืองที่มันเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาก็เลยมาตกผลึกว่าเอ้ยอย่างนั้นโควต้าเนี้ยพรรคเพื่อไทยต้องเป็นคนกุมเอาไว้
อืม
แล้วเขาก็ส่งรัฐมนตรีช่วยกลาโหมเข้าไปในพรรครวมไทยสร้างชาติไปยืนอยู่ฉะนั้นโควต้าถือว่าเป็นของพรรคเพื่อไทยแต่พอพรรคเพื่อไทยเสียการทรงตัวสถานการณ์ทางทหารปั๊บทางฝ่ายการทหารปั๊บ
ครับ
ฝ่ายที่เขาสืบทอดอำนาจมาเขาก็ชิงจังหวะนี้เลยเพราะว่าเขาต้องการที่จะกุมสภาพกระทรวงกลาโหมเพราะว่ารัฐมนตรีช่วยเป็นคนของเขาอยู่แล้วขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยลึกๆเนี่ยก็ไม่อยากให้เขามากุมสภาพกลาโหมเต็มที่นะ
อืม อ๋อ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันตัวเองไปเกิดข้อจำกัดแล้วไง คือหมายความว่าไปสะดุดเท้ากรณีเรื่องของกัมพูชาเข้า
อ๋อ เทปลับ
ตัวท่านภูมิธรรมก็เอ้าดันมาหลุดไปเพื่อจะเปลี่ยนตำแหน่งไปเพื่อไปคุมมทหนึ่งฉะนั้นตรงเนี้ยระหว่างรอยเหวี่ยงตรงเนี้ยเลยไม่รู้ทำไงหันลีหันขวางอ้าวก็เลยเอาว่างไว้แต่จริงๆแล้วเนี่ยผลเสียหายเนี่ยถือว่ามีมากๆเลยครับถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดและทำให้คนไปอ่านเลยว่าเอ้ยแสดงว่าคุณเนี่ยตัดสินใจมีปัญหาเรื่องชายแดนกัมพูชาแล้วเนี่ยแล้วคุณก็ไม่มีภาวะการนำแล้วคุณก็ไม่รู้จะทำยังไงทำให้ทหารมาชิงการนำคุณก็เลยเฮ้ยเคลียร์ว่างตรงนี้ไว้ก่อนแต่สุดท้ายเนี่ยผลเสียมันตกมากับภาพลักษณ์ของรัฐบาลอย่างมากใช่ครับผมครับ
ครับ
ที่คนในรัฐบาลพยายามจะอธิบายว่า ณ ตอนนี้เนี่ยท่านบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ก็สามารถที่จะเอาสถานการณ์อยู่ฟังขึ้นไหมคะบิ๊กแมว
ครับ ครับ
เสแมว
ก็ตรงนี้ครับความเป็นรัฐมนตรีช่วยกับรัฐมนตรีว่าการยังไงก็แตกต่างกันครับ
ครับ
อำนาจเต็มมันต้องถูกที่รัฐมนตรีว่าการเอาละไม่มีรัฐมนตรีช่วยรักษาการสั่งไปก็ได้แต่ว่าในภาพเนี่ยครับ พลังมันสู้กับความเป็นรัฐมนตรีว่าการไม่ได้
ครับ
แล้วถึงแม้พอเราจะไปคุยกับ ประเทศที่เกี่ยวข้องในทางการทหารก็ตามนะครับยังไงน้ำหนักของรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมันถือว่าเป็นอำนาจสูงสุดและมีความชัดเจนเป็นอำนาจตัวจริงคนก็จะให้น้ำหนักในความเชื่อถือในการพูดคุยและเจรจามากกว่าใช่ครับผมครับ
ครับ ทีนี้ว่างเว้นเอาไว้ตามการข่าวนี่ เสแมวเห็นด้วยไหมครับ เชื่อไหมครับว่าเขาว่างเว้นไว้ให้รอบิ๊กแก้วพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ซึ่งจะครบสามเดือนอีกสามเดือนนะจะครบสองปี
ครับ
หลังจากการเป็นสวมา จะมาลงตำแหน่งนี้
ครับ ใช่ครับถ้าเราถอยฉากทัศน์เนี่ยคนจะเชื่อว่าเช่นเป็นเช่นนั้นเพราะการดีลที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับอย่าลืมนะครับบิ๊กแก้วเนี่ยนะครับแล้วก็บิ๊กแดงเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในกระบวนท่าของการที่ดีลเกิดดีลลับขึ้น
ใช่ไหมครับ อ๋อ
ฉะนั้นมีส่วนที่จะเป็นตัวบุคคลที่เขาวางไว้เห็นไหมครับมันจะสืบเนื่องเกี่ยวข้องกับกระบวนการสืบทอดอำนาจมาบุคคลที่เกี่ยวข้องกับดีลลับตรงนั้นมาที่เขาวางไว้แต่ปรากฏว่าตอนนี้ไอ้ดีลลับเนี่ยมันมีปัญหา
อืม ครับ
ในการที่จริงๆแล้วอ่ะถือว่ามันล่มไปแล้วด้วยซ้ำไปแต่จังหวะที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยสูญเสียการทรงตัวเขาก็ตบกลับมาเพื่อจะต้องมาถืออำนาจในกระทรวงกลาโหมไว้และตรงเนี้ยมันใกล้เข้าสู่กระบวนการที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนายทหารในเดือนตุลานี้ซึ่งมีความสำคัญมากเพราะว่า
อืม ครับ อืม
ผู้บัญชาการเหล่าทัพเนี่ยทั้งฐานเรือฐานอากาศปลัดกระทรวงเนี่ยผู้บัญชาการสูงสุดเนี่ยเกษียณไปหมด
อ๋อ
ตอนนั้นมันถือเป็นการเปลี่ยนแปลงใหญ่เหลือเฉพาะผู้บัญชาการทหารบก ฝ่ายทหารเขาก็ชิงมาเลยว่าเพื่อไม่ต้องการให้พรรคการเมืองโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยเข้ามายุ่ง
ครับ
เขาเลยใช้จังหวะนี้แล้วก็จากการที่เพลี่ยงพล้ำ ตรงเรื่องกัมพูชาเองทำให้ตัวเองเนี่ยถูกเขาบังคับวิถีไปเลยทหารเขาก็ชิงการนำตรงเนี้ยเสียบเข้ามาแต่ถามว่าตัวบุคคลตรงเนี้ย
อืม
มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ถ้าเราถอยฉากทัศน์จากที่มาที่ไปที่ผมว่าไปแล้วใช่ครับผมครับ
ทีนี้ต้องโอ้โหรอ วันสิ้นเดือนพอดีสามสิบกันยายนเนี่ยนะ ก็คือตอนนั้นแต่งตั้งโยกย้ายก็ต้องจบแล้วนี่แต่ว่า
ครับ แต่จริงๆเนี่ยละมันเป็นการคาดการณ์จะเดินไปงั้นแต่จริงๆเนี่ยไอ้รัฐบาลเนี่ยพี่ยังเชื่อว่าอายุมันสั้นมากนะ
อ่า ฮะ
อืม หมายถึงเสแมวคิดว่าอาจจะ
เออมันอาจจะอยู่พ้นเดือนกรกฎาคมไปเนี่ยรัฐบาลชุดเนี้ย
อาจจะไปไม่ถึงตรงนั้นถูกไหม
เออนั่นแหละจะไปไม่ถึงนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่รัฐบาลอีกทีแล้วตอนนั้นต้องไปดูหน้างานในสถานการณ์นั้นอีกที
อ๋อเหรอ
เสแมวแต่ว่าดิฉันอยากรู้นะคะ
อืม
สมมุติถ้ามันเป็นบิ๊กแก้วจริงๆนะคะ มันก็อาจจะทำให้คนคิดได้ว่า อุ๊ย นี่ไง เป็นการตอกย้ำดีลลับเลยนะ
เดี๋ยวรับ
ซึ่งจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้อะนะ
เดี๋ยวรับลังกาวีว่างั้นเถอะเสียแมว
มันจะทำให้แบบภาพของรัฐบาลมันดูดีขึ้นจริงเหรอคะ
มันไม่มีดีขึ้นมันมีแต่ยิ่งจะทรุดตัว และพี่เชื่อว่าไอ้ข่าวกระแสลืออย่างเนี้ยจริงๆมันไปเกิดขึ้นเนี่ยนะเพราะความเพลี่ยงพล้ำของฝ่ายรัฐบาลเหมือนหันลีหันขวางอ่ะมือสั่นทำอะไรไม่ถูกอ่ะ
ครับ
แล้วมันเลยไปเกิดช่องว่างแก๊ปแต่ว่าที่จะไปถึงบิ๊กแก้วเนี่ยพี่เชื่อว่าไม่เพราะรัฐบาลเนี่ยมันจะมีอันเป็นไปก่อนมันต้องไปเกิดรัฐบาลใหม่ซึ่งก็ไม่รู้ว่าบิ๊กแก้วจะมีโอกาสเข้ามาในรัฐบาลใหม่นั้นหรือไม่ใช่ครับผมครับ
อืม ครับ โอ้แสดงว่า
อ๋อ
คืออุ๊งอิ๊งจะไปก่อนที่จะถึงสามสิบกันยาถูกต้องไหม
อ่าถูกต้องใช่ครับ
ประมาณนี้
เดือนสิงหาเนี่ยจับตาได้เลยคดีท่านผู้นำจิตวิญญาณกับคดีคุณอิงและนั่นแหละครับมันก็จะนำสู่การเปลี่ยนแปลงใหญ่ของบ้านเมืองคือตัวนายกรัฐมนตรีใช่ครับ
อ้าว งั้นก็ฟันธงกันเล็กน้อยไม่ต้องลงรายละเอียดก็ได้โอกาสนายกคนใหม่นี่ภายใต้แคนดิเดตที่เหลืออยู่นี่เสแมวคิดว่าจะเป็นใครครับ
คือตอนนี้นายกในบัญชีเราไม่ปฏิเสธพรรคเพื่อไทยก็จะมีท่านชัยเกษมนะครับพรรคภูมิใจไทยก็มีท่านหนูนะครับพรรค
ใช่
<laughs> รวมไทยสร้างชาติก็มีท่านพีระพันธุ์นะครับพรรคประชาธิปัตย์ท่านจุรินทร์
อืม
ลักษณะวิสิทธิ์ที่ยังมีอยู่นะครับแต่โอกาสตรงนี้พรรคเพื่อไทยเนี่ยไปสองคนแล้วก็โชว์ฟอร์มของความล้มเหลวไปนะครับยากที่พุ่งกลับเราต้องถอยกลับไปนะครับว่ารัฐบาลที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นสถานการณ์ไม่ปกติ
ค่ะ อืม
ยังมีผู้กำกับการแสดงคือรัฐพันลึกฉะนั้นเมื่อพรรคเพื่อไทยแสดงแล้วไม่ผ่านนะครับความเชื่อถือหมดไปและก็สถานการณ์เนี่ยมีแต่สร้างสถานการณ์ให้เกิดปัญหามากขึ้นไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจไม่ว่าจะเรื่องความมั่นคงไม่ว่าจะเรื่องต่างประเทศฉะนั้นมันก็ต้องขยับไปกระบี่มือถัดไปคือพรรคภูมิใจไทยซึ่งถือว่ามีผู้แทนมากที่สุดส่วนท่านพีรพันธ์เดิมทีเป็นตัวคาดหวังแต่ก็มาโดนคดีความที่ถูกบล็อกอยู่
อ๋อ ครับครับ
ฉะนั้นโอกาสยังให้น้ำหนักว่า
คุณอนุทิน
ทางพรรคภูมิใจไทยมีโอกาสสูงกว่าใช่ครับผมครับ
อ๋อก็แสดง
โอ้เสแมวเนี่ยฟันธงว่าไม่ใช่คุณชัยเกษมนั่นนี่ ถ้าฟันธงตามนี้
คุณชัยเกษมหมายความว่าพรรคเพื่อไทยคาดหวังอยากเป็นแต่ที่พี่บอกฮะสถานการณ์การเมืองไม่ปกติ
จะเปลี่ยนแล้ว
ยังมีผู้กำกับการแสดงอยู่ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆแล้วโอกาสจะมีน้ำหนักไปที่ท่านอนุทินแต่ท่านอนุทินเนี่ยจะเป็นนายกแบบเฉพาะกิจนะ
ครับครับ
ไม่ใช่เป็นนายกที่ลากยาวไปได้
โอเค
แต่เป็นนายกที่เปลี่ยนผ่านในช่วงวิกฤตการณ์ตรงนี้
ครับ
ให้มันคลี่คลายเพราะถ้าเป็นนายกรักษาการเนี่ยมันจะแก้สถานการณ์อะไรไม่ได้ในวิกฤตตรงนี้ไม่ว่าแต่งตั้งข้าราชการไม่ว่าเรื่องงบประมาณและอื่นๆแต่ถ้าเป็นนายกเฉพาะกิจจะคลี่คลายผ่านไปได้
ครับครับ
ค่ะ
พอผ่านไปได้ตกลงร่วมกันได้เสร็จปุ๊บก็นำไปสู่การยุบสภาได้ครับผมครับ
โอเคครับ
ค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ขอบพระคุณเสแมวมากนะคะ
ขอบพระคุณครับได้นายกคนใหม่แล้ว <laughs> ขอบพระคุณนะครับเสแมวครับ
ครับด้วยความยินดีครับขอบพระคุณครับครับ
สวัสดีค่ะ พลโทภราดร พัฒนถาบุตรนะคะ ก็แปลว่าเสแมวคงจะมองว่าเพื่อไทยกับภูมิใจไทยเขาก็ยังจูบปากกันได้อยู่
ดังนั้น รัฐมนตรีว่าการกลาโหมนี่คือไม่ถึงเสแก้ว
บิ๊กแก้ว
ผบแก้วนะฮะรัฐบาลจะเปลี่ยนซะก่อน ถ้าเป็นคุณอนุทินจริงเนี่ยน้องหมิว
ค่ะ
ก็เป็นไปตามคำพยากรณ์ของ โหรฟองสนานแม่หมอ
เขาพยากรณ์ว่าอะไรคะ
บอกว่าคุณอนุทินถ้าจะเป็นนายกต้องเป็นภายในกุมภาพันธ์ปีหน้า จากนี้ไปเป็นถึงกุมภาพันธ์ปีหน้า
ค่ะ
ถ้าหลังกุมภาไม่ได้เป็นแล้ว
อ๋อ
นั่นโหรนะ
ค่ะ
อ่ะคอยดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างที่เสแมวแล้วก็หลายฝ่ายคาดการไว้หรือไม่
ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันก่อนสักครู่นะคะ ช่วงหน้าเราจะมามองข้ามช็อตกันว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องจากสวและสั่งให้คุณแพทองธารหยุดปฏิบัติหน้าที่ การเมืองไทยมันจะเดินยังไงต่อไป ครู่เดียวเดี๋ยวกลับมานะคะ
ตอนเนี้ยคู่จิ้นพี่เป้ยมังกรกำลังจะเป็นตำนานแล้วนะ
นี่ตุล จะมาอยู่กับเราที่นี่อ่ะ
มึงจะเสียงานเพราะกูไหมวะ
ทำไมอ่ะ มึงก็ตอบกูดี
ไม่มีไอ้ตุลสักคนหนึ่งอะทุกอย่างก็จบ แกต้องกลับไปจิ้นกับเป้ย
แต่
ไม่มีแต่ แกเป็นสินค้าของฉัน ฉันสั่งให้แกทำอะไรแกก็ต้องทำ จะมารักแท้บ้าบออะไรน้ำเน่า